พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงน้อมนำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาเผยแพร่ให้ประชาชนได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้ เพื่อให้ประเทศไทยพัฒนาไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ด้วยพระราชปณิธานแห่งองค์สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการบำเพ็ญประโยชน์พื้นที่ชุมชนโดยรอบพระราชวังดุสิตเป็นการทำความดีด้วยหัวใจ โดยหน่วยงานทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยทหารรักษาพระองค์ ข้าราชบริพารในพระองค์ ร่วมกับประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการจิตอาสาพระราชทาน สืบเนื่องจากพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยเหตุนี้สำนักงานกศน.ได้น้อมนำมาเป็นแนวทาง เพื่อให้ผู้ที่ได้รับการอบรม มีความรู้ ความเข้าใจ มีจิตสาธารณะที่พร้อมอาสาสมัครในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม และร่วมกันปกป้องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างความรักความสามัคคีของประชาชน และขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อันจะส่งผลให้บุคลากรในสังกัด มีความรักชาติ เกิดความรักความสามัคคี เป็นรากฐานที่เหนียวแน่นในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญมั่นคง เพราะถือว่าบุคลากรเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ โดยนางทัชนกพลศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสา จัดโครงการจิตอาสา อบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.ให้กับบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเมื่อผ่านการอบรมแล้วต้องมีการขยายผลโครงการโดยการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคี ประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน เกิดจิตอาสาที่มีจิตแห่งการทำความดีแก่เพื่อนมนุษย์โดยเต็มใจสมัครใจ พร้อมจะเสียสละเวลาแรงกาย แรงสติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ในการทำกิจกรรมหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น มีความสุขเมื่อได้ทำความดี มีจิตที่เปี่ยมด้วยบุญ และพลังแห่งความดีงาม อันประกอบด้วย กิจกรรมที่ 1 การประกวดการขยายผลโครงการจิตอาสา ชุมชนจิตอาสาดีเด่น และผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่น กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ กศน. Challenge กศน.อำเภอบางเสาธง ในฐานะที่เป็นหน่วยงานในระดับอำเภอ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ผ่านแกนนำในระดับหมู่บ้าน ตำบล และระดับอำเภอ ในทุกมิติของการจัดกิจกรรม มีการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับประชาชน ตลอดระยะเวลาของการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสากับหน่วยงานราชการต่างๆ การจัดกิจกรรมรวมพลังจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมอบรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของกศน.และกิจกรรมจิตอาสาอื่นๆ อีกหลายๆ ครั้ง จากการร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสานี้เอง สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ ได้พิจารณาแล้วว่าบุคคลที่สมควรยกย่องเชิดชูให้เป็นผู้นำจิตอาสาดีเด่นระดับจังหวัด คือนายบุญชัยไพศาล ผู้นำชุมชนจิตอาสาคลองสกัด 75 หมู่ที่ 16 ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ
ครับ สวัสดีครับผมบุญชัยไพศาลนะครับหรือใครๆเรียกว่าพี่ใหญ่นะครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอชุมชน75คลองสกัด75นะครับผมชื่อบุญชัยไพศาลนะครับอายุตอนนี้ก็คือ63ปีนะครับความรู้จบแค่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับสมัยก่อน นะครับปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งประธานศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อชนะยาเสพติด ศูนย์จิตอาสาชุมชนนะครับ ริมคลองเจริญราษฎร์นะครับ
ภารกิจที่ 1 กระตุ้นให้องค์กรประชาชนรู้สภาพปัญหาของหมู่บ้าน และสามารถวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาได้เอง รวมทั้งกระตุ้นให้ประชาชนรู้จักช่วยตนเอง และเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับคือกิจกรรมของ ศูนย์จิตอาสาชุมชนคลองสกัด75ของเราก็มี เราให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมดังนี้นะครับคือเรามีศูนย์ชุมชนซึ่งสำนักงานเทศบาลตำบลบางเสาธงจัดสร้างให้นะครับและมอบหมายให้กับชุมชนเข้าไปดูแลแล้วก็ใช้ประโยชน์ในการประสานงานกับ ชุมชนระหว่างชุมชนกับผู้นำชุมชนแล้วก็กับเทศบาลเราจะเป็นกระบอกเสียงให้กับชุมชนนะครับเมื่อมีปัญหาเราจะเป็นศูนย์ร้องเรียนเบื้องต้นในการแก้ไขปัญหาถ้าปัญหาอันไหนที่ ชุมชนแก้ไขได้เอง เราทีมงานเราก็จะลงไปแก้ไขให้โดยที่จะนำปัญหาขึ้นมา บนโต๊ะนะครับแล้วก็วางแผนในการแก้ไขแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือนะครับให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ปัญหาของท้องถิ่นที่เกิดทุกวันนี้ ว่าชุมชนย่อมรู้เองไม่ใช่ว่ามาร้องเรียนเสร็จแล้วแล้วก็ไปทิ้งปัญหาไว้ให้คนอื่นแก้คือคนที่จะเข้ามา ร้องเรียนต้องรับสภาพแล้วก็เข้ามาร่วมกันแก้ไขอย่างจริงจังนะครับให้ชัดเจนโดย ไม่คำนึงถึงว่าเขาจะเป็นใคร เราจะลงไปแก้ไขถ้าอันไหนที่ใหญ่เกินกว่ากำลังของชุมชนที่จะแก้ไขเราก็จะส่งมอบต่อไปให้ทางเทศบาลนะครับให้ดำเนินการต่อ ในการแก้ไขครับ
ภารกิจที่ 2 ริเริ่มและสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนา โดยเป็นที่ปรึกษากลุ่มเยาวชน กลุ่มสตรี กลุ่มอาสาสมัคร ตลอดจนองค์กรประชาชน และกิจกรรมพัฒนาต่างๆ
ครับด้านการพัฒนาองค์กรต่างๆในชุมชนซึ่งชุมชนเราเนี่ยมีกลุ่มองค์กรหลายกลุ่มนะครับเช่นกลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชนกลุ่มสตรีนะครับกลุ่ม อาสาประชาชนนะครับแล้วก็มีกลุ่มต่างๆอีกมากมายสิ่งที่เราเข้าไปช่วยเหลืออย่างชัดเจนแล้วก็เข้าไปมีบทบาทก็อย่างเช่นกลุ่มเด็กและเยาวชน
อบรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชน
เราจะนำกลุ่มเด็กและเยาวชนซึ่ง
กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของกศน.
ชอบมามั่วสุมกันในเวลา
และกิจกรรมจิตอาสาอื่นๆอีกหลายๆครั้ง
เลิกเรียนหรือว่าหนีโรงเรียนมาแล้วมามั่วสุมกันเนี่ย
จากการร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสานี้เองสำนักงานกศน.
เราจะเข้าไป หาจุดเด่นจุดด้อยเขาแล้วก็นำมาพัฒนาแล้วก็เอาจุดเด่นจุดด้อยเขาเนี่ยเอาเข้ามาให้เขาดำเนินการ
จังหวัดสมุทรปราการได้พิจารณาแล้วว่า บุคคลที่สมควรยกย่องเชิดชู
นำไปสู่กระบวนการซึ่ง
ให้เป็นผู้นำจิตอาสาดีเด่นระดับจังหวัด
จะเป็นการ เชิดชูเขานะครับให้เขามีความสำคัญในชุมชน
คือ นายบุญชัยไพศาลผู้นำชุมชนจิตอาสาคลองสกัด
อย่างชัดเจน และอย่างกลุ่มสตรีเนี่ยเราก็จะเข้าไปมีบทบาท
75 หมู่ที่ 16 ตำบลบางเสาธง
ในการ ประสานขอความร่วมมือไม่ว่าจะเป็น
อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
ด้าน ประสานกับทาง องค์กรภาครัฐนะครับแล้วก็องค์กร ภาคเอกชนสถานประกอบการอย่างเงี้ยอย่างมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะช่วยของงบประมาณหรือว่าสิ่งของมาสนับสนุนให้เขาเช่น เขาจะจัดกิจกรรมเราอาจจะไปขอน้ำดื่มขอสิ่งของบางอย่างให้เขา บางสถานประกอบการอาจจะให้เป็นเงินสดมาเราก็จะนำไปมอบให้เขาเพื่อดำเนินการกิจกรรมของเขาได้โดยที่ ไม่ลำบากนะครับโดยมีงบประมาณต่างๆนะครับและอย่างเช่นปัญหาเรื่องอาชญากรรมอย่างเงี้ยเราก็จะมีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือใหญ่นะครับแต่ปัญหาเหล่านี้เราก็จะนำส่งให้กับสภ.บางเสาธงหรือว่า ฝ่ายปกครองอำเภอบางเสาธงนะครับโดยเข้ามาร่วมกันพัฒนาแล้วก็แก้ไขให้นะครับ
ภารกิจที่ 3 ช่วยเหลือสนับสนุนการดำเนินงานตามแผนงาน โครงการหรือกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้าน
ครับคือเราเป็นองค์กรซึ่งสามารถประสานของงบประมาณนะครับจาก องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นได้นะครับเราจะมีกิจกรรมซึ่ง พัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน นะครับแล้วก็มีการพัฒนาศักยภาพองค์กรนะครับอย่างศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดเนี่ยเราจะของงบประมาณจากสำนักงานปปส.ภาคหนึ่งนะครับซึ่งเข้าลงมาพัฒนาแล้วก็ บูรณาการร่วมกับภาครัฐนะครับอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยโครงการ CBTX ซึ่งหลายคนอาจจะงงแม้แต่ภาครัฐก็งงว่า CBTX คืออะไร CBTX ก็คือการบำบัดโดยชุมชนนะครับซึ่งเราก็สามารถของบประมาณจากปปส.แล้วก็ทำสำเร็จลุล่วงจนเป็นต้นแบบของจังหวัดสมุทรปราการทุกวันนี้ครับ
ภารกิจที่ 4 เป็นผู้ประสานงานระหว่างองค์กรประชาชนกับหน่วยงานของรัฐ องค์กรเอกชน หรือเอกชนอื่นๆ
ครับกิจกรรมของเราก็มีมากมายหลากหลายนะครับ อย่างกิจกรรมวันเด็ก หรือว่ากิจกรรมปีใหม่สงกรานต์เนี่ยเราก็จะประสานกับท้องถิ่นนะครับ เพื่อที่ของบสนับสนุนในการจัดทำกิจกรรมต่างๆ ให้กับ กลุ่มองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มเด็กเยาวชนสตรี หรือว่ากลุ่มต่างๆ ซึ่งเราตอนนี้เราประสานขอได้แม้กระทั่งสถานประกอบการเนี่ยก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งมีหลายโรงงานแค่พูดแค่นั้นเองเขาก็มาสมทบแล้วก็มาร่วมบริจาคให้กับเราครับ
ภารกิจที่ 5 ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่เวทีประชาคม คณะกรรมการหมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล หรือทางราชการมอบหมาย
ครับ งานตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งสำคัญมากนะครับ เราได้รับมอบหมายจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านวันชัยคงเกษมนะครับ มอบหมายหน้าที่ให้เรา มีบทบาทหน้าที่ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยการส่งตัวผู้ป่วยบำบัดนะครับ การติดตามการช่วยเหลือ การส่งเสริมอาชีพให้กับคนเหล่านี้ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับ คือสิ่งที่เราทำมาทุกวันนี้เราสามารถช่วยคืนคนดีสู่สังคมได้อย่างชัดเจนครับ
รางวัลและเกียรติบัตรที่ได้รับ รางวัลธัญลักษณ์อาวอร์ด อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน นายบุญชัยไพศาล เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็ง มีภารกิจมากมาย ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องส่วนรวม เป็นอาสาสมัครหลายหน่วยงาน ผ่านการอบรมเครือข่าย งานการข่าว และงานมวลชน จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อปฏิบัติภารกิจ รักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงของชาติ สำเร็จการอบรมเครือข่ายยุติธรรมชุมชน กระทรวงยุติธรรม ปฏิบัติหน้าที่เป็นชุดครูฝึก และรักษาความสงบเรียบร้อย ค่ายสังคมจิตเวช ศึกษาจนได้รับการยกย่องสรรเสริญจากนายอำเภอบางเสาธง ผ่านการอบรมตามโครงการวิทยากร กระบวนการสร้างชุมชนเข้มแข็ง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 9 ขั้นตอน ระดับหมู่บ้าน ชุมชน เป็นกำลังสำคัญในการเสริมสร้างหมู่บ้าน ชุมชนเข้มแข็ง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จนได้รับประกาศเกียรติคุณ ครอบครัวตัวอย่าง ตามโครงการครอบครัวสีขาวปลอดยาเสพติดประจำปี 2552 จากนายอำเภอบางเสาธง และด้วยการเป็นผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งของนายบุญชัยไพศาล ประกอบการมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มีความมุ่งมั่น ในอันที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากชุมชน และด้วยการเป็นผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งของนายบุญชัยไพศาล ประกอบกับการมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มีความมุ่งมั่นอันที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากชุมชน และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอันนี้ นายบุญชัยไพศาล จึงนำความรู้ที่ได้จากการอบรมบ่มเพาะมาใช้จริงในชุมชน และสามารถนำชุมชน 40 ตารางวา ริมถนนคลองเจริญราษฎร์ คลองสกัด 75 หมู่ที่ 16 ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง คว้าเกียรติบัตรหมู่บ้าน ชุมชนเข้มแข็งปลอดภัยยาเสพติด กระบวนการ 9 ขั้นตอน จนเกิดผลดีต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นอกจากนี้ นายบุญชัยไพศาลได้รับโอกาสจากกองทุนแม่ของแผ่นดินภาคหนึ่ง เป็นวิทยากรให้ความรู้กับสมาชิกในชุมชน
สวัสดีค่ะป้าหญิงจะพูดถึง ผู้นำคือน้าใหญ่นะคะที่เป็นผู้นำจิตอาสาประธานจิตอาสานะคะ คือน้าใหญ่นะสุดยอดเลยค่ะ หาอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าเขาทำเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดที่ไม่มีใครกล้าทำเขาก็ทำตั้งแต่ทุกเรื่องเลยเอางี้ดีกว่า แล้วก็คนในชุมชนน้าใหญ่ดูแลมาก แล้วก็ดูแลชุมชนใกล้เคียงด้วยที่อื่นด้วยที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเรื่องยาเสพติดนะ เรื่องอาชีพเรื่องอะไรอย่างชุมชนใครขาดอะไรน้าใหญ่ก็จะจัดหามาให้อย่างกับชุมชนป้าหญิงนะคะ ทำธนาคารขยะน้าใหญ่ก็สามารถ หารถที่ว่าตาเล้งนะคะเอามาให้ เพราะว่าป้าทำขยะก็หามาให้ แล้วก็ป้าทำเต้นพลาสติกน้าใหญ่ก็ไปขอโรงงานเอามาให้นะคะ เต้นพลาสติกก็คือสนับสนุนชุมชน และชุมชนไหนที่ว่าไม่มีอาชีพน้าใหญ่ก็สนับสนุน อย่างก็ ผู้ที่เขาติดยาแล้วเขาเลิกแล้วนะคะ ก็ไม่มีอาชีพน้าใหญ่ก็สามารถขอรถขายไก่ให้เนี่ยอยู่ข้างๆที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะน้าใหญ่ไปหาให้แล้วให้ทุนด้วยน้าใหญ่สุดยอดค่ะ เป็นผู้นำที่ว่าสุดยอด ที่ว่าหาอย่างเงี้ยยากค่ะ เพราะฉะนั้นป้าหญิงก็ยินดีช่วยแล้วก็ยินดีสนับสนุนค่ะ
ผมเชื่อว่าการเป็นผู้ให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ย่อมได้รับผลทันที คือได้ความปลื้มใจและความสุขใจครับ
ยังมั่นในความดี